เฮ้ยทำไมเราใส่แบบบอลไปเลยวะ แบบอ
เอออุ้ยเหี้ยหน้ากูแทง
มาแล้วครับมาแล้วครับเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ กิ่งไม้ที่เป็นขอนไม้ที่เป็นแบบว่าไม้ที่ตัดแล้วทำไมไม้อันนี้มันไม่ใช่มึงเอาไปไหนโอ
โอ้ย ไม่ มีตู้เย็น้ หาอะไรกินมาสกูบิดูบิดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โตยาตู้เย็นโตตู้เย็นโต
อะไรก็โดน
พังพังพังอันนี้อะไรอ่ะ คืออะไร
เดี๋ยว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 ทุกคนใจเย็นนะ
เละ จมูก
มีสวิตช์พี่
สวิตพอเปิดเร็วสกูปี้
ดันขึ้น ไปแล้วเนี่ยจ้ะ
สกูปีดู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 
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันไม่ปั่นอะต้องปั่นนี่ไง
เฮ้ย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 
อ้าว
เหี้ยมัน
ขอนไม้ไปนู่นขอนไม้ไปนู่นไปไปไปเกาะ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 
กู จมกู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 จม
ไม่จมไม่จมไม่จม
อ้าวกูตายเลยดีกว่ากูจมกูตาย
ไม่จมไม่จมไอไอไอ
เจ้านายอ้าว
หนัก
อันนี้อะไร
เจ้านายกูตายแล้วอ๋อมา
อยากมายังไม่ตายยังอยู่นี่คืออะไรอ่ะ ห้องอะไรเนี่ยโต้พี่ซาบาให้โต้ไปเลยไปอยู่เลย
เฮ้ย บ้านของโต้
เอ๊ะ
อะไรอ่ะตรงนี้คืออะไร เฮ้ยเรามีความสามารถหรือเปล่าไอ้
พี่
ไป
บ้านกูโคตรดีพี่
ไปก่อนละเจอกัน เฮ้ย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 เรือล่มเรือเล็กคนออกจากฝั่ง เฮ้ยเฮ้ยมาถึงมาได้
สวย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 
โอ้ยจัน เว้ย
สวยมากสวยมากสวยมาก
เฮ้ย โอ้ยใครเตะหัว
นี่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 อันนี้ของเจ้านายอันนี้ของเจ้านายอันนี้ของกูอันนี้ของกู
เฮ้ย เดี๋ยวแปลกๆทำไมมันก็อันดีวะไอหมา ดึงออกมาสิเก๊ะ
ดึงมาดิ
เฮ้ยนั่นคืออะไรอะของเล่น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 เฮ้ยโอ้โห
อะไร
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย กูกำลังไปกูกำลังไป
เอาไปทำอะไร
กูกำลังไปแรงมากฮึบ
นี่เหรอใช่ป่ะ
ฮึบ มันมีทางนี้ด้วยเหรอคืออะไรอะกดปุ่มแม่งกดปุ่ม อ่ะกดปุ่มกดปุ่มกดปุ่มไม่เห็นมีอะไรเลย เราขาดสายไฟเราต้องหาสายไฟมาเฮ้ยเบบีทำอะไรอะไอเบบี
เฮ้ยอะไรหล่น เบบีดำสะพานหล่น
ไปแล้ว
เจน
ฮึบตอนเด็กกินนมบ่อยก็จะแข็งแรงอย่างเงี้ยครับฮึบฮึบหัวกูนี่หัวกู ฮึบฮึบ
ปึ๊บ ปึ๊บ
เฮ้ยมีขวานเอาละไอเบบีโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเหลาอยู่เหลาอยู่เหลาไปเหลาไปเหลาไปจับ
มีตาม
กูขอได้เปล่าขอได้เปล่า
จับช่วยกันจับช่วยกันจับ เหลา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 
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหลาเหลาเหลา
มาแล้วมาแล้วแววมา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 
ช็อตที่หนึ่ง
เฮ้ยพังแล้วหนึ่งพังแล้วหนึ่ง
ดึงดึง เฮ้ยพังแล้วพังแล้วหนึ่งซี่เร็วเหลาเหลาเหลาเร็วเหลาเร็วเหลาเร็วนิดเดียว
หลบกันเถอะ
เมง
อีกมือนึงอีกมือนึงอีกมือนึงเออนี่
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยกูได้แล้วเข้าได้แล้วเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
อุ้ย
เข้าได้ยังตรงกลางมันยังไม่พังเลย
อีกที
ตรงกลางมันยังไม่พังมึง
มึงขอระยะพื้นที่หมาเองไง
ขวาแล้วขวา ขวา
ขอระยะพื้นที่หมาเองไง
โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงมือติดมือสไปดี้ติดมือกูติด ไป baby
เอาขวานไปด้วย
Yo baby ไป baby ไปเร็ว กระโดดลงไป
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไอ้
เฮ้ยโอ้ตกใจมันรู้ตัวอะไรไอ้หมาเอง หนึ่งเสียบสายไฟก่อนเสียบสายไฟเร็วเสียบเร็วเสียบเร็วเสียบเสียบ
เอาน้องขวานไปด้วย ได้เงา
เสียบเสียบครับ
เสียบเร็วเสียบเร็ว อยู่ไหนอะเสียบไหนวะอันนี้ เสียบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
เออได้แล้ว
เออ
รอ
ผมว่า
ไอ้เป็นไรไอ้
ที่แคบมากเลยครับ
ที่นั่งพิเศษ
ฮึบ
ไม่ให้ไป
ไปแล้วผิวไหวผิวไหวเดี๋ยวสายน้ำผิวไหวมาก เฮ้ยมีสายน้ำเงินสายน้ำเงินต้องไปไหนอะทุกคน
อ้าว
เพื่อนกูช่วยไอ้อะ
สายน้ำเงินต้องไปไหนครับทุกท่าน
เอ้า กูจะช่วยไอ้
โอ้เจอแล้วสายน้ำเงินอยู่นู่นทุกคนเอาสายแดงมาด้วยทุกคน
ไอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจับขาตัวเองแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยโอ้ย
ไอ้ไอ้มันติดอ่ะ
เออได้อยู่ ได้ติดเออ มัน
พี่
ฮะ
พี่ไงหน้าพี่
ไหนมันไปไหนกันนะ กดปุ่มไม่ได้เหรอเรียกมันลงมา นี่ไง
ไอ้มันคอติดเลย โอ๊ยมาเบน
อุ้ยคอ ติด
อี
ไอ
อืม
มาแล้วมาช่วยแล้ว นี่ไงไอ้มันเอาแบบเครื่องคู่มาแล้ว
นี่
เครื่องคู่
อันเนี้ยออกมา
คุยอ่ะกูสั่งวางตั้งนาน
เสียบแล้วเสียบแล้ว
อย่า
สีแดงเอาเฮ้ยใครถอดสายสีแดงกู
โอ้โห
สีแดงเสียบก่อนเสียบจึบ
พี่เสียบพี่เสียบเลย เสียบ เสียบกูเสียบต่อกูเสียบต่อหนึ่งสามสอง
ฮึบ ฮึบ ไปแล้วกูไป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 ไอ้ไปไอ้ไปเสียบยังเสียบยัง เสียบยัง คอพี่ไอ้คอพี่อย่าดึงคอพี่ไอ้
ต่อแถว
โต้เร็วๆโต้
ขบวนรถไฟเจ้าเสียเจ้า
ไปแล้ว
เอาแล้วกูอะแล้วกูอะ
คอกูคอกูคอกู
แล้วกูอะ กูอะ แล้วกูอะ
นี่ไงมันไปแล้วโต้
บ๊ายบาย
ลาก่อน
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วกูตามไป
นี่อะไรอันนี้อะไรงานเร่งงานเร่งงานเร่งเฮ้ยโหโหนบ้าบอกเลยระดับนี้วิชาลูกเสือโชว์ไป
ไม่เห็นได้เล่นเลย
ฮึบ เฮ้ยฮึบเฮ้ยชี้ฮึบเฮ้ยเฮ้ยจับ เฮ้ยเฮ้ยชี้ เฮ้ยฮึบ
ไปเลย
เฮ้ยจับโอ้ย
<laughs>
หนึ่งสองสาม
เอ้ยตูดกู อย่ามาจับตูดกูแพมเพิร์สกูราคาแพงอย่ามายุ่งกับแพมเพิร์สกู
โอ้โหเจ้าไหนวะน่ะ
เนี่ยพี่เบี่ยงแรงเบี่ยงแรงเบี่ยงแรงเบี่ยง
อย่า เวียงเวียงเวียงเออเวียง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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้เวียง
ติดไปไม่ได้
แป๊บนึงแป๊บนึงโต้เวียงเวียงหน่อยโต้เวียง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 
เบี่ยงเบี่ยงแล้วเบี่ยงแล้ว แต่ว่า
เฮ้ยเวียงอีกนิดนึงอีกนิดนึง อึ๊บโอเคโอเคโอเคต่อต่อต่อเวียงอีกเวียงอีกหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
ฮึบ
นี
สวยเวียงอีกเวียงอีกหนึ่ง
่ เขาเรียกว่าทีมเขาเรียกว่าทีม
สอง สาม ไอ้ยังติดใครก่อกู ใครก่อเบบี
เฮ้ยมึงช่วยกันทำมาหากินหน่อยดิ
หนักหนัก หนักหนัก หนักเกินไปฉันรับไม่ไหวมันหนักเกินไป ไปโต้
สาม
หนึ่งสองสาม
สองหนึ่ง ปึ๊บ
อือเฮ้ยหนึ่งสองสามอีกนิดนึงอีกนิดนึงหนึ่งสองสาม เฮ้ยหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะ ปึ๊บ
หนึ่งสองสาม
ปึ๊บ
หนึ่งสองสาม ได้แล้วฮึบ ฮึบ เฮ้ยอีกนิดนึงโต้หนึ่ง สองสามฮึบ นี่ทำไมหนึ่ง
อันนึงนึงมันต้องชาร์จกันชาร์จกันปึ๊บ
คือหนึ่งสองสาม
ปึ๊บ
เฮ้ยไม่ได้หนึ่ง สองโตเร็วโต
หมดแรงเลย
ได้แล้วโตได้แล้วขึ้นมาแล้วโตกระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมาเร็วถือพื้นแล้วโตกระโดดขึ้นมา
พี่ ต้องไอ้นี่พี่ต้องก้มไหมก้มก้มแล้วเออจับพื้นจับพื้น
เอ้ย เอ้ย ฮึบ
อี
โอเคไปละ เฮ้ยอันนี้ไปไหนอ่ะ
อี เอ้ยก็ถึงแล้ววะ มาสักไล่คิว
ไปไหนวะจะไปยังไงเนี่ยอันเนี้ย
แล้วเราก็วิ่งวิ่งอ่ะเผา
ไป
มีกล่องหน้ากล่องเลื่อน
เผาวิ่งต้อง เท่ากัน
ยันไปยันไปเนี่ยอยู่ไหน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยติดเฮียเต็มไปหมดเลยโอ้ย ฮึบโอเค เฮ้ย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 อย่าพึ่ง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 กูไปก่อนเลยกูไปก่อนกูไปก่อน
กลับมากลับมา
เฮ้ย
ทำอะไรกันอ่ะ
ฮึบ ฮึบไอหมาเวงไม่รอกันเลย
หมาลื่น
โอ้ยเอ้ย แต่มันมีตะขอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะตกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยกูด้วยช่วยกูด้วยเฮ้ย
ไปทุกคนไป
อย่าเพิ่งไป
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไปไปไปด้วยกันทุกคน
ช่วยกูด้วยดึงหัวกูขึ้นไปพี่พี่
โอ้พี่สองอันเลยเหรอ
พี่พี่ช่วยกูด้วยพี่ช่วยกูด้วย
double อึ๊บจ้ะ
พี่
อึ๊บเกี่ยวไม่ได้อันเดียวดีกว่า
เฮ้ยรอก่อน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 
ไปทุกคนไปด้วยกัน
รอก่อนเฮ้ยไปไปกูด้วยกูด้วยกูด้วยมาด้วยมา
เฮ้ยแป๊บนึง อุ้ยกูไปด้วยกูเกาะไม่ได้กูไปด้วยกูไปด้วยกูไปด้วยกูไป
ไปต่อไปไปไป
เย
ด้วยกูไปด้วย
let's go
้
มันอาจจะต้องใช้2อันหรือเปล่า
ก็เหี้ยเลย สองอันเลยเหรอ
ใช่อาจจะต้อง2อัน double
เหรอวะ
ใช่ double โอ้ย มาแบบ double มาแล้วเกี่ยวกัน double เกี่ยวแล้วไปแล้ว double double ไปแล้วไง ไง
เออว่ะกูมี
ไงปลอดภัยไว้ก่อนไง
กู
โอ้ย
กูมีสิทธิ์กูมีสิทธิ์กูมีสิทธิ์
ไปแล้วฟึบ ฮึบ ฮึบ
อันเดียวก็เกินพอ
อึบ เฮ้ย นี่มัน ทางอันใดกัน
คืออะไร
เฮ้ยโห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 ย
ฮิว
กูยังเป็นสตาร์อยู่ ฮึบ โอเคสวยมากไปแล้วเอางานเร่งงานเร่งจัดอย่าตกอย่าตกไม่มีคำว่าตกกูเดินเซียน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 เดินยางยางฮึบฮึบ
ทุกคนอยู่ไหนกันน่ะ
ไม่ชิบหายแล้วไปไงอ่ะอันนี้ไปไง
ไอเด็ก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  ทีละคน
หมาหลง
โอ๊ย
หมาหลงไปไงอ่ะไปทางไหนอ่ะอยู่ไหนกันนะ เอ้า อ๋อมีกิ่งไม้นี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วทุกคนช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ยเซียนอยู่ยังเซียนยังเซียนพื้นที่ตรงนี้ไอฟิล์มเซียนมากไอฟิล์มเซียนจริงไอฟิล์มเซียนจริงพื้นที่ในระดับนี้พื้นที่ในระดับนี้เซียนมากเซียนมากเซียนจริงเซียนจริง เฮ้ย
หมาปล่อยหมา
ไออยู่ไหนไอ พี่หลอดแล้วฮ่าฮ่า ฮึบอึบชา มันเอามาถูกทางป่ะทุกคน แล้วไปไงต่อ
มันให้ขึ้นข้างบนหรือเปล่า
ขึ้นข้างบนไหนอ่ะ
นั่นน่ะต้องเดินฝั่งโน้นต่อไม่ต้องข้ามอ่ะ
อ้าว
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 เอ๊ะ เหี้ย
อึบอ่าโอ้ย อึบ
ทุกคนขึ้นไปเร็ว
อึบอ่า อึบอ่า
ขึ้นไปบนไม้อ่ะโอเค
รอแป๊บ
ขอ
จิกหัว
รอแป
ดีพี่
กูดีไอ้
๊บ
ไม่เป็นไรจิกเสานั่นแหละ
ไอ้จิกหัวกูก่อน
ไป เบบี
ไป หมาคุมเครื่อง
หมาอุ้ยอุ้ยเบบี กูจะตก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 ช่วยด้วยกูจะตกกูจะตกไอ้กูจะตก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุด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 ไม่ทันแล้ว
ด้วยอันนั้นอ่ะ รอ
อันรอ
รอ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 เบบี
นิ่งนิ่งนิ่ง
เบบี
อย่างนี้โดดไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นิ่ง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 
นิ่ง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 
ไปไปไป
ไปนะ ฮึบ อ่า
อุ๊ย
อ่า
เออ
เอาแล้วเขาว่าตัวเอง
อ่าเย้ไปต่อเร็วพวกเราไปเร็ว
เอาแล้วกูอ่ะ
สามอันสามเครื่องไม่มีสี่มีแค่สามไป
<laughs>
กูว่ายี่กูตาย
ไป
เฮ้ยมันมีแค่ 3เครื่องพอดีเลยโต้ไปก่อนนะเจอกัน
กูจะไอ้สัส อ้าว
คือกลาง
บ๊ายบายนะ
ไปซ้าย
เอาเฮียมีแต่คนทิ้งกู
ไปแล้ว ได้มาเร็ว
นี่แหละ
ไปเล
เย้
นี่แหละ
ย
นี่แหละที่มา
อุ้ยมือหลุด
ไอ้เหี้ยกูได้ไปแล้วกูได้ไปแล้ว
ไอหมาได้มา
หมาแล้วก่อนหมา
ไม่รอ
หมามันมา หมามันขึ้น
ไม่รอ
หมาเริ่มก่อน
หมามันขึ้นมาแล้ว
ไม่รอไอ้เหี้ย
หมามันมา
ไม่รอไอ้เหี้ย
หมา หมา มาเร็วมาในอ้อมกอดของฉัน
อี
ไปพวกเรา เราได้ทางลัดกันแล้ว
ใคร ใครไม่รู้
3 2 1เย้
ไม่ลง
ใครไม่ลงวะ ไอหมา ปล่อยมือเดี๋ยวนี้ เย้
เออ
บ๊ายบาย